โคตรเกี๊ยวร้านดังจากบ้านสวนชลบุรี
การันตีจากครัวคุณต๋อยนะครับ
เจ้าของวลี สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม
วันนี้ก็มาบุกที่งานนพพระจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
งานนพพระจะมีตั้งแต่วันที่
ยี่สิบสอง กุมภา
ครับถึง สาม มีนานะครับ วันนี้มีโอกาสบุกถึงท้ายครัวเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตเขาไปบุกท้ายครัวเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเกี๊ยวของเขานะครับจะเปลือกบางมากนะครับ โดยจะมีหมูไส้กุ้งนะครับ และก็เกี๊ยวกุ้งไส้กุ้งอีกทีนะครับ บอกเลยเลยคำโตๆนะครับ ผ่านไปนะครับต้องแวะนะครับ และนี่เป็นโดนัทกุ้งนะครับเนี่ยครับทำให้เห็นสดๆเลยนะครับ วันนี้บุกไปถึงท้ายครัวเลยนะครับ เนื้อแน่นๆ มีกุ้งทุกชิ้นนะครับ การันตีได้เลยนะครับ ดูการทอดของเขานะครับอื้อหือโคตรฝีมือเลยนะครับ พอทอดเสร็จสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วก็ไปวางที่ตะแกรงแล้วก็มีคนนึงคอยจัดเรียงนะครับ อื้อหือ ขนาดภาคยังหิวเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยทอดมันกุ้งตัวนี้เนื้อกุ้งล้วนๆนะครับ กุ้งเด้งๆเลยนะครับ ผมบอกเลยห้ามพลาดต้องจัดมาถึงช่วงที่รอคอยแล้วนะครับ ช่วงชิมที่ใส่ลงไปนี่คือซีอิ๊วเปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะครับ บอกเลยว่าโคตรเด็ดเรื่องรสชาตินะครับ แผ่นเกี๊ยวเขาจะบางนะครับ เนื้อสัมผัสนุ่มเด้งอร่อยลงตัวรสชาติซีฟู้ดแทรกขึ้นมา แล้วมีกระเทียมเจียวตบท้ายเขาคิดสูตรนี้ได้ไงเนาะมาถึงแล้วครับ ช่วงทอดมันกุ้งราดด้วยน้ำจิ้มบ๊วยบอกเลยว่านี่กะทิเด็ดอีกแล้วนี่นะครับ จัดมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ ร้อนๆเลย ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ร้อนจริงทอดมันกุ้งกรอบๆผสมกับน้ำจิ้มบ๊วย บอกเลยว่านี่ก็เด็ดครับ พิกัดร้านอยู่ที่หัวโค้งหน้าเทคนิคนะครับ ร้านสีส้มๆนะครับ โคตรเกี๊ยวบ้านสวนจากจังหวัดชลบุรี การันตีโดยครัวคุณต๋อย สิบ คะแนนเต็มครับ